กลับเข้ามาในช่วงเบรกแรกของรายการสาระศิลป์วันนี้นะครับเห็นไหมครับหลังเบื้องหลังเอเนี่ยตอนนี้เราอยู่ในไร่ของการปลูกต้นไม้เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งตอนนี้เอกก็ได้นั่งกับผู้บริหารที่นี่แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับเขากันเลยดีกว่านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับรบกวนแนะนำตัวเองกับคุณผู้ชมทางบ้านนิดนึงครับ
ผมชื่อ สมชายสกุลชิดครับ ส่วนใหญ่เขาจะเรียกกันว่ากูชายกูชาย
อยากทราบว่าจุดเริ่มต้นในการมาประกอบอาชีพ เกี่ยวกับการปลูกต้นไม้เนี่ยจริงๆเริ่มต้นจากอะไรครับ
อ๋อแรกๆเริ่มต้นจากการการปลูกผลไม้ก่อนนะฮะ
อืมครับ
พอเราปลูกผลไม้นี่เราต้องใช้ยาเคมีเยอะต้องใช้ปุ๋ยเยอะแล้วคราวนี้เห็นว่าในภูเก็ตเราเนี่ยมันมีโรงแรมเยอะรีสอร์ทเยอะแล้วก็บ้านพักตากอากาศ
ครับ ครับ
เราเห็นว่าเราน่าจะเปลี่ยนจากการปลูกผลไม้มาเป็นพวกพวกดอกไม้พวกไม้ใบที่เขาใช้ ช่วยใช้จัด
อืม
ใช้ประดับในโรงแรมตามรีสอร์ทนะฮะ
ครับ
ก็เปลี่ยนเปลี่ยนทิศทางจากการปลูกผลไม้
อือฮึ
มาเป็นปลูกดอกไม้แล้วก็ไม้ใบแล้วก็ปลูกมาตั้งแต่นั้นเลย
ครับอย่างอย่างตัวไม้ใบอย่างนี้ที่ปลูกอยู่เนี่ยสารเคมีมันน้อยกว่าเลยครับ
นะฮะ อ๋อใช้ใช้น้อยฮะใช้น้อยใช้ไม่เยอะ
อ๋อ
ครับแล้วก็ไม้ดอกก็เกือบ เกือบจะไม่ไม่ไม่ต้องใช้เลยนะฮะนอกจากนอกจากจำเป็นจริงๆถึงต้องใช้
อ๋อ ครับ
นะครับ
แต่ว่าอย่างที่เห็นเมื่อกี้เดินชมแล้วก็คือว่ามีประเภทของต้นไม้เยอะมากๆเลยนะครับ
ครับ
ตรงนี้เนี่ยมีประมาณกี่ประเภทได้ครับ
ก็มีประมาณถ้าเป็นจำพวกดอกเฮลิโคเนียก็ประมาณ หกสิบกว่าสายพันธุ์ฮะ
อืม
แล้วก็ไม้ใบมีมีพื้นที่ปลูกประมาณสองไร่
ครับ
สองไร่กว่าๆ
ฮะ
I tried so very hard not to lose it. I came up with a million excuses. I thought I thought of every possibility. And I know someday that it'll all.
ไร่ของโกชัยเนี่ยชื่อชื่อไร่อะไรครับ
อ๋อเราใช้ชื่อว่าสวนไม้ตัดดอกเมืองร้อน
อืม
นะฮะเริ่มตอนแรกนะฮะเราจะปลูกจะปลูกไม้พวกนี้ส่งไปนอก
ครับ ครับ
นะฮะหลังจากที่ส่งไปนอกแล้วเราเห็นตลาดในภูเก็ตตลาดในพังงาตลาดจังหวัดใกล้เคียงนี่ดีกว่าที่จะส่งไปนอกเพราะปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการตรวจตรา
อืม
เกี่ยวกับการออกใบ certificate
ครับ
ใบข้ามแดนอะไรอย่างเงี้ยไม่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 จำเป็นต้องมีปัญหาเยอะเราก็หาตลาดภายในจังหวัดและจังหวัดใกล้เคียง
ครับ
ครับ
อย่างนี้คือว่ามีการจัดจำหน่ายคือออกทุกวันไหมฮะ
ออกทุกวันครับทุกวัน
ออกทุกวันแล้วกลุ่มก็คือเป็นกลุ่ม
เป็นกลุ่มไม้ดอกไม้ประดับฮะเป็นกลุ่ม
โรงแรม ลูกค้าคือเป็นกลุ่มโรงแรมคนงานประมาณ
อ่า ครับผมเรา คนงานนี่แรกๆจำเป็นที่เราเริ่มต้นนะฮะการการเตรียมพื้นที่ปลูกการเตรียม ระบบน้ำ แล้วก็การการเริ่มต้นในการปลูกนี่อาจจะต้องใช้เยอะแต่พอมาช่วงหลัง ประมาณอีกสักสองปีถึงสามปีนี้ก็มีการเฉพาะบำรุงรักษาแล้วก็เก็บเกี่ยวผลผลิตแค่นั้นเองไม่ไม่ต้องใช้เยอะเลยครับก็ตอนนี้มี
อืมครับ
มีคนงานมีผู้ร่วมงานทั้งหมดก็ประมาณสิบสิบกว่าคน
อืมสิบกว่าคน
ครับ
อย่างนี้ตั้งแต่เริ่มมาปลูกเป็นไม้ดอกไม้ประดับเนี่ยจนถึงปัจจุบันนี้กี่ปีแล้วฮะ
ก็ร่วม มาสักสิบปีได้แล้วครับ
สิบปีก็ถือว่าเยอะมากเลย
ครับ
ในแต่ละปีนี่มีมีผล มันเหมือนกันไหมครับรายได้หรือว่า
ก็ก็ไม่แน่ฮะอยู่ที่อยู่ที่ผล ทางด้าน บ้านเมืองด้วย
อ๋อครับ
บางครั้งเกี่ยวกับหน้า low season หน้า high season ด้วยแล้วก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการประท้วงการ strike อะไร
ก็มีผลเหมือนกันเหรอครับอันนี้อืม
มีผลครับเพราะว่าแขกที่จะเข้ามาตามโรงแรมมันอาจจะลดน้อยลงแล้วก็ทางโรงแรมเขาก็
ก็ไม่ไม่สั่งอย่าง
เขา save cost ลงมานะฮะเพราะว่าของพวกนี้อาจจะเป็นเป็นค่าใช้จ่ายทางอ้อมของทางโรงแรมเขาเขาสามารถลดได้เขาก็ลด
นี้ครับ อืม ครับ
นะฮะครับ
ครับแล้วอย่างเอถามนิดนึงคืออย่างที่โรงแรมเขาสั่งไปเนี่ยเขาสั่งเป็นต้นเล็กๆไปหรือว่าสั่งเป็นต้นใหญ่แล้วก็ ไปไปปลูกเองครับ
อ๋อเขาเขาไม่ไม่ฮะเขาสั่งเป็นดอกไปครับสั่งเป็นดอกไม้
อ๋อเฉพาะดอกไม้
เป็นไม้ตัดดอกแล้วก็ไม้ตัดใบ นะฮะแล้วไปไปดับประดาประดับประดาภายในโรงแรมนะ
อ๋อ
แล้วอย่างมหาวิทยาลัยงานรับปริญญา ต่างจังหวัดอย่างมหาวิทยาลัยทักษิณอะไรพวกนี้ราชภัฏอะไรพวกนี้นะเขาจะสั่งจากที่นี่
ครับ
Get caught in the race of this crazy life, trying to be everything can make you lose your mind. I just
อย่างที่เอเห็นพื้นที่ยี่สิบกว่าไร่ที่โกชายบอกเนี่ยนะครับ ทำเลเนี่ยทำไมต้องมาเป็นที่นี่ครับ
อ๋อเมื่อก่อนเรา เรามีคู่ค้า ที่เป็นชาวต่างชาตินะฮะ
อืมครับ
คือเขาจะทำทางทางด้าน survey ทางด้านพื้นที่มาจากมาจากดาวเทียมอ่ะ
อ๋อคือจะใช้ดาวเทียมมองลงมาเลย
อ่าถ้าดาวเทียมมองลงมาว่าพื้นที่ตรงนี้ น่าจะปลูกเฮลิคูเนีย น่าจะปลูกไม้ตระกูลนี้นะฮะเพราะเมื่อก่อนนี้คู่ค้าของเราคือเป็นเป็นชาวเป็นชาวต่างชาติ
อุ้ย ขนาดนั้นเลยครับ ครับ
ที่ได้ทุนจากจากทางทางประเทศเขามามาลงทุนที่ประเทศเรา
ครับ
นะฮะแล้วเขาก็แนะนำให้เรา ก็เราก็เริ่มต้น ได้ได้ได้ความรู้มาจากเขาบ้างนะฮะเราก็ทำ
อืม โอ้ยก็แปลกแปลกนิดนะครับคือมองมาจากดาวเทียมเพื่อที่จะบอกว่าเนี่ยทำเลตรงเนี้ยเหมาะกับการปลูก
ครับครับเขาก็มามาตรงมาหาเราเลยอ่านะฮะเพราะเขาดูเขาดูแล้วเขา
อ๋อ
survey แล้วว่าเออน่าจะทำตรงนี้นะแล้วเขาก็มามามาทำร่วมกับเราเพื่อจะส่งไปเมืองนอกตอนตอนเริ่มแรกนะฮะ
ครับ ครับแล้วโกชัยคิดว่ามันจริงไหมครับอย่างที่เขา
ครับ จริงครับจริงจริงจริงฮะเพราะว่าที่เขาปลูกแล้วเขาวิจัยแล้วเขามีมีมีชาวต่างชาติที่มาดูงานตอนนั้นนะฮะเขาเขาเขาก็
ครับ
คุยกับเราว่าโอเคผ่าตรงเนี้ยครับเหมาะสมที่จะปลูกไม้พวกเฮลิโคเนียพวกไม้เมืองร้อนนะฮะครับ
ครับแล้วมันแตกต่างกับตรงอื่นยังไงครับอันนี้คือสงสัย
คือตรงนี้ผมผมว่าอากาศในแต่ในในในแต่ละเดือนภายในหนึ่งปีอาจจะไม่เปลี่ยนแปลงมากนะ
ครับ
อาจจะไม่อาจจะไม่ร้อนแดดแผดเผาจนเกินไป หรือว่าเป็นเป็นทางทางลมผ่านอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อืมครับ
เขาเขาจะมองมองมองภาพรวมเป็นอย่างนั้น
ครับ
นะฮะแล้วก็มีความความชื้นความชื้นในในในพื้นดินเยอะ
ครับแล้วลูกค้าที่เข้ามาเนี่ยคือมีแบบว่าเข้ามาซื้อเองอะไรอย่างนี้มีไหมครับ
ครับ มีครับมีมีเยอะเลยครับมีมีลูกค้าทั่วจังหวัดเลยฮะจะมาที่นี่
อืม
ครับของพวกรีสอร์ทพวกชาวต่างชาติ เขาก็พยายามเข้ามาแล้วก็มีป้ายบอกตลอดทางนะฮะ
อ๋อใช่เอกก็เห็น
ว่าเป็นโครงการไม้ดอกไม้ประดับเฉลิมพระเกียรตินะครับ
อ๋อแล้วแล้วยังไงถึงได้เป็นโครงการไม้ดอกไม้ประดับเฉลิมพระเกียรติครับ
อ๋อ สมัยที่สมเด็จพระบรมราชินีนาถสมัย ที่ว่าพระชนมพรรษาเจ็ดสิบสองพรรษาไหมที่ว่า
ครับ
มีโครงการ ให้ภาคใต้ มีหนึ่งจังหวัดที่มีสวนไม้ดอกไม้ประดับ
ครับ
เฉลิมพระเกียรติ
ฮะ
แล้วก็ ผู้ว่าราชการแต่ละจังหวัดไปประชุมกันที่กรุงเทพแล้วก็เลือกจังหวัดภูเก็ตเป็นเป็นเป็นจังหวัด นำร่อง
ครับ
แล้วก็เลือกที่นี่เป็นเป็นจุดหนึ่งเกี่ยวกับ แปลงไม้ดอกไม้ประดับเฉลิมพระเกียรติ
ครับ
ครับ
แล้วก็ในแต่ละวันนี้มีลูกค้าหมุนเวียนเข้ามาเยอะไหมฮะลูกค้าแปลกๆเข้ามาบ้างไหมครับ
มีฮะลูกค้ามีมากันเยอะแม่เจ้าเจ้าหญิงจากไอร์แลนด์แล้วก็พวกทูตต่างๆแล้วก็มาแล้ว
อืม แล้วนอกเหนือจากที่ว่าลงเอ่อเราไปลงไว้ตามโรงแรมแล้วเนี่ยเรายังไปออกตามศูนย์งานต่างๆพวกโอท็อปหรือว่างานประชาสัมพันธ์ต่างๆที่อื่นบ้างไหมครับ
อ๋อ ทางฝ่ายที่สวนนี้จะเป็นกรรมการการจัดงานประจำปีของของสำนักงานเกษตรจังหวัดอยู่แล้วฮะ
ครับ
ปีหนึ่งเราจะจัดงานประมาณสิบวัน
ครับ
ที่สวนนี้จะเป็นจะเป็นไปออกเอาเอาพวกผลผลิตในสวนนี้ออกไปโชว์ นะฮะออกไปจัดจำหน่าย
ครับ ครับแล้วมีออกได้ออกไปต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้บ้างไหมฮะ
โอ้มีครับไปต่างจังหวัดนี่มีมี ส่วนใหญ่ลูกค้า ที่เข้ามาในในในงานเกษตรเขาก็สนใจจะจะมาขอขอซื้อสายพันธุ์ของเรา
ครับ
ไปไปไปทั่วประเทศนะฮะ
อืมครับ
แล้วแล้วพวกพวกหน่อพวกพันธุ์อะไรพวกเนี้ยต่างประเทศก็สั่งมาแล้วก็แพ็คกล่องส่งไปเป็นสินค้าออกจากจากเราไปครับ
อ๋อ ก็คือมีส่ง ต่างประเทศด้วย
ครับครับ
ใช้ใช้วิธีการไหนครับ
ก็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 แพ็คกล่องฮะแพ็คกล่องก็ก็ก็ไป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 ตรวจที่ด่านตรวจพืชที่สนามบินแล้วก็ส่งส่งออกไปต่างประเทศฮะ
ครับ ครับ จริงๆแล้วก็มีอะไรที่คือจะว่ายุ่งยากไหมก็เหมือนจะยุ่งยากนะครับเหมือนกับว่าเราจะปลูกต้นไม้ไว้เฉยๆเนี่ยถ้าปลูกไว้เฉยๆเราไว้ดูเองมันก็โอเคนะครับแต่ถ้าเกิดจะทำเป็นธุรกิจขึ้นมาเนี่ยมันยังมีอะไรที่ซับซ้อนอย่างเช่นการจัดจำหน่ายการไปวางที่ต่างๆการประชาสัมพันธ์และนอกเหนือนั้นก็คือการจัดจำหน่ายการส่งไปตามที่ต่างๆด้วยนะครับและเดี๋ยวช่วงหน้าเอจะรบกวนโกชายเนี่ยช่วยพาเอกับคุณผู้ชมเนี่ยไปเดินชมดูในสวนในไร่ดูว่ามีต้นไม้อะไรไม้ดอกไม้ประดับอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวพักชมสิ่งที่น่าสนใจแล้วก็กลับมาเจอกันช่วงหน้า ครับ
I just haven't met you yet. Oh, I promise you can to give so much more than I get. I just haven't met you yet. So yeah, I just haven't met you yet.